อะไรที่หลุดจากปากเราไปเนี่ยมันอันตรายจริงๆนะโยม เห็นหลายคนเนี่ยสวมแมส นะพอสวมแมสแล้วมันจะมีมีรูข้างๆแบบเนี้ยโยม แบบเนี้ยเชื้อโรคมันก็ออกจากปากเราไปเนี่ยแล้วมันก็ไปเบียดเบียนคนอื่นนะหรือไม่ก็เชื้อโรคคนอื่นเข้ามาเบียดเบียนเราทางช่องนี้นะหรือตรงสันจมูกเนี่ยถ้าไม่ให้กระชับจริงๆกับเนื้อเนี่ยก็จะมีโอกาสนำเชื้อไปคนสู่คนอื่นแล้วก็คนอื่นนำเชื้อใส่เข้าเราอะไรที่หลุดจากปากเราไปนะโยมอันตรายจริงๆทั้งเชื้อโรคในตัวด้วยแล้วก็ทั้งคำพูดคำจาด้วย นะพระพุทธเจ้าจึงเน้น เน้นนักหนาว่าเรื่องคำพูดนะโยมมีอาบัติจนถึงปาราชิกได้สำหรับพระนะเช่นพูดอวดคุณพิเศษที่ตัวเองไม่มี นะก็เป็นอาบัติถึงปาราชิกได้ นะคำพูดคำจานะโยม นะยุยงให้สงฆ์แตกแยกกันก็เป็นอนันตริยกรรม ไปสู่ อบายอย่างเดียวนะทำบุญไว้เยอะขนาดไหนก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปเสวยผลบุญยังไงก็ตกนรกก่อน ดังนั้นนะโยมวาจาปากนะโยมสร้างบาปสร้างกรรมได้ไม่ใช่น้อย นะคำเล็กคำน้อยที่หลุดลอดจากปากเราไปเนี่ยนะยกตัวอย่างด้วยแมสเนี่ยโยมเวลาพอสวมแล้วถ้าหากมันหลุดลอดไปแล้วเชื้อโรคมันก็เข้าไปสู่คนอื่น วาจาเราก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่าคำเล็กคำน้อยพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อพูดเท็จพูดส่อเสียด อย่างน้อยๆสี่ข้อเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า นะทั้งสี่ประการเนี่ยจัดอยู่ในวจีทุจริต นะเมื่อวาจาที่ไม่ดีนะพูดกระทบคนอื่น บางทีนะโยม โยมบางคนเขายังทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้พอได้ยินมาก็เก็บไว้ได้ยินมาก็เก็บไว้ก็เลยกลายเป็นเป็นโรคซึมเศร้ากลายเป็นปมของชีวิตไปด้วยคำพูดบางคำของคนบางคนบางคนเขาอาจจะไม่เหลืออะไรแล้วก็ได้โยมเขาอาจจะมีแค่ที่หวังสุดท้าย แต่คำบางคำของคนบางคนเนี่ยไปทำลายที่หวังสุดท้ายที่มั่นสุดท้ายของเขาเนี่ย พังหมดเลย ก็เลยกลายเป็นว่าเนื้อเรื่องวาจาเนี่ยต้องต้องระวังค่อนข้างเยอะทีเดียวเพราะว่ามันจะทำให้เกิดความเศร้าหมองของชีวิตได้มากทั้งตัวเองก็เศร้าหมองทั้งคนอื่นชีวิตก็เศร้าหมองไปด้วย ดังนั้นถ้าหากว่า สิ่งที่เราก่อนที่เราจะพูดเราก็เป็นนายของคำพูด นะเมื่อเราพูดออกไปแล้ว นะคำพูดก็เป็นนายเรา นะข้อนี้ที่ท่านผู้รู้ได้กล่าวไว้ก็จริงตามนั้นจริงๆ ฉะนั้นโยมนะขอให้เราท่านทั้งหลายสร้างบุญ ด้วยการอะไรที่พูดแล้วจะทำให้เกิดความแตกแยกแตกร้าวแตกความสามัคคี ก็จะเป็นบาปเป็นเวรใส่ตัวนะเหมือนกับปากที่มีเชื้อโรคออกไปแม้แม้จะมันเล็กๆแต่ว่าน้อยๆแต่มันทำให้คนอื่นเดือดร้อนวาจาก็เช่นเดียวกัน นะก็ขอเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะกับแมสที่เห็นบางคนสวมแล้วไม่ชิดติดเนื้อตรงนี้จริงๆนะก็เชื้อโรคออกไปสู่คนอื่นได้ง่ายๆต่อให้สวมสิบชั้น นะก็ <laughs> นะก็มีช่องตรงนี้ก็เท่านั้นเอง นะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับข้อคิดเล็กๆน้อยๆขอให้เจริญเจริญ นะพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยด้วยการสร้างเหตุแห่งความพ้นเหล่านั้นขอให้ทุกคนพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงเทอญสาธุ